Former one flyweight Muay Thai world champion.
มวยรองมองถึงแชมป์แฮกเกอร์ตี้ลั่นจะน็อกน้องโอ๋ไม่เกินยกสาม ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นักมวยหนุ่มหล่อจากแดนผู้ดีพร้อมลงทำศึกชิงเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับเจ้าบัลลังก์น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยในศึกวันไฟท์ไนท์เก้าที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนโดยเจ้าตัวสุดมั่นใจว่าจะยุติการครองแชมป์อันยาวนานของแชมป์โลกชาวไทยได้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่ามาแรงแซงโค้งในแรงกิ้งรุ่นเดียวกันสำหรับแฮกเกอร์ตี้โดยหลังจากตัดสินใจขยับรุ่นน้ำหนักขึ้นมาสู้ในรุ่นแบนตัมเวทและประเดิมไฟต์แรกด้วยการเบียดชนะวลาดิเมียร์คุสมินดาวรุ่งจากรัสเซียด้วยคะแนน สองต่อหนึ่ง เสียงทำให้เขาพุ่งพรวดขึ้นมารั้งเก้าอี้อันดับที่ห้าของแรงกิ้งวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทพร้อมกับคว้าตัวด่วนขึ้นท้าชิงบัลลังก์กับราชันของรุ่นนี้ทันทีแม้โอกาสจะมาเร็วเกินคาดแต่ด้วยเจ้าตัวพร้อมอ้าแขนรับโอกาสโดยไม่ลังเลและคิดว่าเขาเหมาะสมที่สุดในชั่วโมงนี้ ผมไม่ได้คาดหวังที่จะได้ชิงในทันทีผมคิดว่าน่าจะลงแข่งอีกสักไฟต์ก่อนจากนั้นผมคิดว่าเราน่าจะได้โอกาสท้าชิงบัลลังก์แต่ในเมื่อถึงคิวผมแล้วหากมองหาผู้ท้าชิงเพียงคนเดียวที่เหมาะสมกับงานนี้และทางทีมงานก็คิดว่าคนคนนั้นคือผมครับผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นเพียงตัวเลือกเดียวแต่ผมจะบอกว่าผมเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายที่สุดที่เขาเคยเจอมาผมเฝ้ารอที่จะได้ชิงเข็มขัดเป็นครั้งที่สองตอนนี้มันอยู่แค่เอื้อมและผมต้องคว้ามันไว้ให้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นแฮกเกอร์ตี้ยังมองว่าการที่เขาได้ขยับน้ำหนักขึ้นมาสู้ในรุ่นแบนตัมเวทซึ่งเป็นรุ่นน้ำหนักธรรมชาติของตัวเองนั้นส่งผลดีต่อตัวเขาเต็มๆทั้งร่างกายจิตใจและการเตรียมตัวทำให้เขามั่นใจว่าไม่มีใครจะหยุดเขาได้ในรุ่นน้ำหนักนี้ ในรุ่นฟลายเวทผมรู้สึกเหนื่อยมากแต่พอได้ขยับขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวทมันทำให้ผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นรวมถึงได้กินอาหารอย่างเต็มที่มากขึ้นอีกด้วยทำให้ผมเตรียมตัวได้ง่ายขึ้นเครียดน้อยลงและก็อย่างที่เขาพูดกันว่านักสู้ที่มีความสุขคือนักสู้ที่อันตรายที่สุดตอนนี้ผมพร้อมแล้วผมพร้อมจะใส่ทั้งหมดเท่าที่ผมมีครับ อย่างไรก็ตาม การจะโค่นแชมป์โลก แปด สมัย ผู้ครองสถิติไร้พ่ายในวัน ก็คงไม่ใช่งานหมู เมื่อย้อนดูฟอร์มแกร่งที่ผ่านมา โดยน้องโอ๋ขวาดคู่แข่งทั้ง สิบ รายแบบเกลี้ยงแผง และใน ห้า ไฟต์หลังสุดยังเป็นการชนะน็อกทั้งสิ้น มันยิ่งทำให้ผมฮึกเหิมขึ้น เมื่อรู้ว่าเขาน็อกคู่แข่งทุกคน นั่นทำให้ผมซ้อมหนักขึ้น และอย่างที่บอกเรามีแผนชก และเราจะยึดตามแผนนั้น ผมคิดว่านี่คือเวลาที่ผมจะโค่นเขา ถ้าให้ผมพูดก็อาจจะเป็นในยกที่สาม ผมจะไม่มั่นใจเกินไป แต่ผมต้องการล้มเขาจริงๆ และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังวางแผนจะทำให้ได้ครับ และแน่นอนว่าผมมีความกดดันค่อนข้างมาก ถ้าจะให้พูดตรงๆ หลายคนบอกว่าน้องโอ๋จะน็อกผมนู่นนี่นั่น แต่คุณรู้อะไรไหม นั่นมันกลายเป็นการเติมเชื้อเพลิงในกองไฟ ผมเป็นมวยรองมา สองสาม ไฟต์แล้ว และถ้าผมปราบน้องโอ๋ได้ พวกเขาจะเลิกเรียกผมว่ามวยรองสักที คืนนั้นจะเป็นคืนอันยาวนานสำหรับน้องโอ๋ ผมว่าเขาประเมินผมต่ำเกินไป และเขาจะต้องเหวอ เพราะผมมาเต็ม และมาเพื่อชนะน็อกครับ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไง ในแมตช์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ สามารถพิมพ์บอกเราได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ